ตอนที่ 7 ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่คฤหาสน์เจ้าสัวกำพล เหมือนชีวิตของปกฉาก เทียนแก้ว และคุ้มเกล้าน่าจะดีขึ้น แต่เขายังคงรับจ้างทำงานหนักเพื่อดูแลน้องๆ แทนพ่อเสนาะเหมือนเดิม ยิ่งทำให้น้ำฝนรู้สึกผิด เลยชวนเจ้าสัวไปเยี่ยมอาเสนาะ เพื่อบอกเล่าความดีของพวกปกฉากให้ผู้เป็นพ่อฟังเป็นประจำ เรื่องย่อดั่งฟ้าสิ้นตะวันตอนที่ 8 โดนรับน้องหนักตั้งแต่เข้าเรือนจำจนวันนี้ไอ้ห้าวยังเหิมหนักพาลูกน้องรุมเสนาะ กะจะเอาให้ตายแม้จะร้องขอชีวิต และบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ไอ้ห้าวไม่ฟังทุกอย่างดูสิ้นหวัง แต่จังหวะนั้นพี่ชูขาใหญ่กว่ายกพวกมาขวาง จัดการไอ้ห้าวสั่งไม่ให้ยุ่งกับเสนาะอีก ทำให้เขารอดตายหวุดหวิด จนมารู้ทีหลังว่าเจ้าสัวกำพลเป็นคนจ้างพวกชูมาคุ้มกันเสนาะให้อยู่ในเรือนจำอย่างปลอดภัย ยิ่งทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งใจที่ท่านเจ้าสัวไม่เคยทอดทิ้ง เรื่องย่อดั่งฟ้าสิ้นตะวันตอนที่ 9 หลังสิ้นบุญเจ้าสัวกำพลไป ปกฉากก็ถูกคุณนายวิไลลักษณ์จับผิดทุกเรื่อง น้ำฝนเป็นคนประสานใจแต่ไม่เป็นผล วิไลลักษณ์ยื่นข้อเสนอเงินก้อนโตให้ปกฉากพาน้องๆออกจากคฤหาสน์ เขาไม่รับเงิน และพาทุกคนย้ายกลับไปที่บ้านเช่าเก่าทันที ถึงรู้จากปากน้าศรีไมว่าเจ้าสัวจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าเพื่อเก็บบ้านหลังนี้ไว้ให้พวกเขากลับมาอยู่กับพ่ออีกครั้ง